โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐปั้นแต่งพยานก็มีอย่างเช่นคดีเชอรี่แอนดันคัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายที่เขาคัดค้านเรื่องโทษประหารชีวิตน้ำหนักที่เขามีมากเลยที่ผมคิดว่าใครก็ปฏิเสธเขาไม่ได้ ก็คือถ้าเรา นะครับประหารชีวิตเขาไปแล้วมาพบภายหลังว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เราคืนชีวิตให้เขาไม่ได้ อย่างที่สองที่มีเหตุผลก็คือเป็นเรื่องของ มนุษยธรรมเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนว่ามนุษย์เนี่ยนะครับ มนุษย์เนี่ยมันไม่ควรที่จะไปถูกพรากเอาชีวิตไป นะมนุษย์ถ้าเกิดเราบอกว่าคุณไปทำความผิดร้ายแรงเราพรากชีวิตเข้ามาสมมติเขาไปพรากชีวิตคนอื่นเราไปพรากชีวิตเข้ามาเนี่ย เราก็ทำแบบเดียวกับที่เขาไปทำคนอื่นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของที่ว่าในแง่ของมนุษยชนเนี่ยรัฐไม่ควรจะไปอำนาจใช้อำนาจพรากเอาชีวิตของคนอื่นเข้ามา แล้วก็ยังจะมีเหตุผลประการอื่นในต่างๆอีกพอสมควร
แต่ในมุมมองของคนที่อยากให้ถูกประหารเนี่ยเขาข่มขืนเขาทั้งฆ่าเขาพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ย
ที่ ครับ คือ
จะไม่ฆ่าจะไม่ถูกโทษประหารชีวิตมันก็รับไม่ได้สังคมเนี่ยนะ
ใช่ คือสังคมเนี่ยเราดูงี้ครับสังคมเนี่ยดูว่าคนที่ทำความผิดเนี่ยนะเขาจะต้องพูดง่ายๆว่าชดใช้การกระทำของเขา
ครับ
ทีนี้การชดใช้การกระทำของเขาเนี่ยจะเอาระดับไหน แน่นอนครับว่าถ้าถามว่าระหว่างประหารชีวิต กับติดคุกแล้วไม่กี่ปีก็ออกมาเนี่ยคงไม่มีใครยอมรับได้ถ้าไปฆ่าข่มขืนนะฮะทารุณโหดร้ายเสียเหลือเกิน แล้ว10 ปี15 ปีออกมาเนี่ยสังคมก็คงบอกโอ้โหยี่ไม่ไหว ทีนี้จริงๆในบางประเทศเขามีวิธีการอย่างนี้ครับ ในบางประเทศเนี่ยเขามีการจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มี การที่จะมีโอกาสออกมา เขามีครับ คือพูดง่ายๆว่าศาลพิจารณาแล้วว่าคนนี้เป็นผู้กระทำความผิดร้ายแรงมากนะฆ่าคนต่อเนื่อง ทารุณโหดร้ายมาก บอกว่าคนนี้ต้องเอาไปขังไว้ จนกระทั่งแกจะตายไป นะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมเนี่ยอาจจะพอ ชั่งน้ำหนักได้ว่าระหว่าง ที่ขังอย่างนั้นเนี่ยนะครับโดยไม่มีสิทธิ์จะออกมาก่อกรรมทำเข็ญอีกแล้วเนี่ย นะก็ต้องรับกรรมอยู่ในคุกตลอดไปอย่างเงี้ยได้ไหม
อย่างกรณีปัจจุบันเนี่ย มีรองนายกรัฐมนตรีท่านเอ่ยชื่อก็ได้นะ
ครับ
ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุง
ครับ
เมื่อต้องโทษประหารชีวิตในยาคดียาเสพติดยาบ้าเมื่อถึงที่สุดแล้ว
ครับ
ต้องให้รีบประหารภายใน30 วัน เนี่ย
ครับ
ผมเสนอว่าแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
คือ คือ
ในการปราบยาบ้าเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงในแง่ของกฎหมายไทยเนี่ย เราบอกว่านะครับเมื่อศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการราชทัณฑ์ก็ต้องดำเนินการทีนี้ นักโทษทุกคนที่ถูกประหารชีวิต ก็จะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
แปลความว่ายาเสพติดนี่จะไม่ให้อภัยไม่จะตัดออกไม่ให้ขอพระราชทานอภัย
นะ ที่ อย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าต้องมีการแก้กฎหมายเหมือนกัน
ครับ
นะทีนี้เวลาที่ยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนั้นเนี่ยกฎหมายก็บอกครับว่าถ้าไม่มีการพระราชทานคืนมาภายใน60 วันเนี่ย ก็ให้ดำเนินการประหารชีวิต
ครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ราชทัณฑ์เองก็จะรอจนกว่าจะ มีการตอบกลับมาว่าพระราชทานหรือไม่พระราชทาน
ต้นเหตุแห่งปัญหาถ้าไม่มีโทษไม่มีภัยไม่มีการกระทำความผิดมีศีลธรรมตั้งแต่ครอบครัวสังคมนะ
ครับ
จะเป็นต้นเหตุที่ดีที่ไม่ให้ไปสู่โทษประหารชีวิตคืออยากให้ทุกคนทำความดีจะพูดง่ายๆนะ
คือตรงนี้
อย่างนี้จะแก้ได้ไหม ครับ
คุณนริศรมองในภาพใหญ่
ภาพใหญ่
นะซึ่งเป็นภาพที่มีความสำคัญมากต้องยอมรับครับว่าขณะนี้เนี่ย ในแง่ที่ว่าเราจะยกมาตรฐาน ทางคุณธรรมและศีลธรรมของประชาชนไทยขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ
นะอย่างหนึ่งที่ เห็นว่าทำได้นะครับคือโดยปกติเนี่ยครูสอนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นครูผู้สอนวิชาต่างๆครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ สอนวิชาภูมิศาสตร์ ครูคนนั้นจะ ตัวเองจะมีความประพฤติเป็นอย่างไรแต่สอนเก่ง นะสอนดีเนี่ย เด็กก็รับได้ไม่รู้สึกอะไรมาก นะว่าครูมาสอนว่า2 คูณ 7ต้องเป็น14ถึงแม้ครูคนนั้นจะ ความประพฤติไม่ดีนะครับสัมมาเลเทเมาเด็กก็เชื่อถือได้ฟังเชื่อได้ว่า7 คูณ 2ต้องเป็น14แต่ถ้าครูที่มาสอนในเรื่องของศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย
ครับ
นะถ้าครูทำตัวเหลวแหลกไม่น่าเชื่อถือ จะพูดยังไงก็ตามแต่นี่นะครับว่าคุณจะต้องทำตัวดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณต้องไม่พูดปดคุณต้องซื่อตรงคุณต้องซื่อสัตย์ เด็กไม่เชื่อหรอก
แต่ตัวเองกลับกระทำตาม
เพราะว่าในเรื่องของศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย
ในสิ่งที่ตัวเองพูด
ความน่าเชื่อถือของคน พูดเนี่ย สำคัญ
ครับ
ฉะนั้นทีนี้ถ้าพูดถึงในสังคมไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่คนในสังคมเราพูดง่ายๆว่ายอมรับได้มากกว่าบุคคลธรรมดาเนี่ย ก็คือ พระภิกษุ นะเพราะว่าสังคมไทยก็ถือว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นชาวพุทธใช่ไหมครับพระภิกษุสงฆ์ในส่วนของศาสนาพุทธเนี่ย นะก็เป็นที่ยอมรับเชื่อถือว่าท่านอยู่ ในศีลในธรรมนะอยู่ในวินัยเนี่ย
เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ซะเลย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดสอนวิชารัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์หรือการบริหารการศึกษาแต่วงเล็บเชิงพุทธนะครับ
ครับ ครับ เชิงพุทธ
เอาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านี่มาให้นิสิต
ครับ
บัณฑิตตรีโทเอกได้เอาหลักพุทธไปใช้นะขอประชาสัมพันธ์ถ้าใครสนใจไปเรียนได้ทั้งพระได้ทั้งคฤหัสถ์เลยครับ
แล้วทราบไหมครับว่าหลักสูตรนะครับการบริหารหลายๆอย่าง ที่ทางตะวันตกใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาบอกเขาดูแล้วเทียบเคียงแล้วเนี่ย หลายอย่างตรง กับที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะ
ครับเมื่อ 3,000 ปีมาแล้วเกือบ
หลักการต่างๆใช่ครับ
3,000 ปีมาแล้ว
หลัก
ครับ
การเนี่ยเขา มาเทียบเคียงกันได้เลย
เพราะนั้นเรื่องโทษประหารชีวิตพูดไปก็เสียวไปผมอ่านข่าวอยู่ที่ อ่านข่าวมลรัฐหนึ่งของอเมริกาเขาให้อิสรภาพเสรีภาพแก่นักโทษนะ
ครับ ที่จะเลือกใช่ไหม
ที่ถูกต้องโทษประหารที่คุณจะเลือกเอาแขวนคอไหม
ครับ ครับ
ฉีดยาหรือยิง
ใช่เพราะว่าการประหารชีวิตในแต่ละรัฐเนี่ยมันมีหลายแบบนะบางรัฐก็มีประหารชีวิตด้วยวิธีการแบบเดียวบางรัฐก็ให้ทางเลือกเพราะของเขามีตั้งแต่นะครับแขวนคอนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า
มีนะครับ แปลกดี
นะครับแล้วก็ ดมยา นะดมยานะครับมีดมแก๊สนะครับฉีดยาเขามีหลากหลายมากเหมือนกัน
เขาบอกว่ามื้อสุดท้ายนี่จะมีเงินงบประมาณเท่านี้ให้นักโทษที่จะตายเนี่ยเลือก
เลือกได้ เลือกได้
เขาเสวยหรือเลือกรับประทานได้
ครับ แต่ไม่ค่อยมีคน มีความรู้สึกอยากอาหารเท่าไหร่หรอกครับผมรับประกันได้
<laughs> อันนี้ก็อเมริกาเขาก็จะคิดอย่างนี้นะ
ครับ
ขนาดตายยังเลือกตายได้มีสถิติว่าแขวนคอตายกี่คน มันมีนะแต่ผมไม่ได้จำอะ ไม่จำ
เพราะจริงๆที่เคยถามดูเนี่ยเขาบอกว่าไอ้การแขวนคอเนี่ยจะทำให้คน ถ้าพูดถึงความเจ็บปวดอาจจะน้อยมันฉับพลันเหมือนกันเขาบอก นะฉับพลันก็จะไม่รู้สึกอะไร
ครับ
นะแต่ว่าทางที่ดีนะครับไม่มีใครอยากจะ โดนอย่างนั้นหรอก
แล้ววกมาคนที่สุดท้ายที่ถูก
ครับ
ที่ยิงประหารชีวิตนี่กี่ศพไม่รู้55ศพมั้งนี่เคยทำมาแล้ว
ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่า
ผมอ่านถ้าจำไม่ผิด
ผมเนี่ยเผอิญตอนนั้นเนี่ยเข้าไปตรวจนะฮะเราเข้าไปตรวจที่เรือนจำบางขวางเพราะว่าการเตรียมการเพื่อจะใช้การฉีดยานะก็ไปตรวจดูความเรียบร้อย ก็คุณชวเลศก็มารายงานให้ฟังว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงประวัติเป็นยังไงระบบเดิมเป็นยังไงแล้วก็เดินผ่านจุดที่เป็นที่เขายิงประหารชีวิตนักโทษด้วย
ครับ
นะครับ
ก็มีพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์อยู่แถวไอ้ก่อนจะถึงสะพานผ่านฟ้านะแต่ก่อนคุกอยู่แถวนี้นะ
ครับ ใช่ใช่
คุกอยู่แถวนี้ผมเป็นทนายผมไปเยี่ยม
ฮะ
นักโทษอยู่
นั่นอยู่ที่
ผู้ต้องหาอยู่
นั่นที่มาจากวรจักร
นะครับครับตรงนั้นแหละครับ
ที่มาจากวรจักร
ตรงนั้นคับแคบเหลือเกิน
ครับตอนนี้รู้สึกเขาเปลี่ยนสถานที่นั้นไปแล้วนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็นสวนอะไรไปแล้ว
เป็นพิพิธภัณฑ์มา ราชทัณฑ์ ครับสวนตรงนั้นเรือนจำของจังหวัดมหาสารคามนะ
ครับ
แต่ก่อนอยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการ อำเภอปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงข้ามกลางเมืองเลยเขาก็ย้ายออกไปนะ
ครับ ใช่ครับเพราะเรือนจำสมัยก่อนเนี่ย เมืองมันเล็ก นะส่วนราชการทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในเขตเมืองนั่นแหละแล้วเรือนจำก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก นะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปไกลๆเนี่ยพานักโทษมาจะพาลำบากนะ
ครับ
ยานพาหนะแต่ก่อนเขาไม่ค่อยมี
แล้วที่ลำตะคอง คราวนี้บรรยากาศอะไรสวยงามมากกลายเป็นคุกครับ
ครับเป็นเรือนจำคลองไผ่ครับ
ไม่รู้ใครไปเลือกตรงนั้น
เรือนจำกลางคลองไผ่ใหญ่โตมากนะฮะพื้นที่กว้างขวางมาก
<laughs> ครับ เรือนจำสีคิ้วเรือนจำคลองไผ่
ครับ
นี่ผมพูดให้ฟังนะครับถ้าใครต้องการที่จะเข้าไปก็เชิญเลยนะครับ
อย่
เข้ายากนะออกยาก
าเชิญเลยครับอย่าเชิญนะครับคือเข้าอาจจะไม่ยาก เข้าอาจจะไม่ยากแต่ออกเนี่ยยากครับมันนานครับ
ครับ เพราะว่านักโทษมีค่าเท่ากับศูนย์นะ พูดถึงเรือนจำแล้วท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาก่อน เหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยผมอ่านแล้วแม่ผมไม่สบายใจครับ
ผมเท่าที่ติดตามข่าวแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันปล่อยให้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ไม่สบายใจเลย ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่ามีการทุจริตกันมากมายเสียเหลือเกินนะถึงปล่อยให้มีการ
ค้นครั้งที่ 3ยังเจอมือถืออยู่
นำ
ครับ
มือถือไปใช้ขนาดนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าเปิดบริการ สื่อสารกันเลยอะนะครับอันนี้
เดี๋ยวนี้บอกว่าจะมีฝังดินอยู่ในหลืบอยู่ในอิฐบล็อกอะไรแต่โอ้โหครับ ถ้า
ครับ
ไม่ผม ยังไงก็แต่งตั้งคนที่นามสกุลแก้วพาราไดไปแล้วนะ ก็เป็นน้องชายหรือพี่ชายของวิทยา
ซึ่งเป็นญาติ
เป็นญาติใช่ไหมฮะ
ของคุณวิทยาแก้วปราดัย
เอาเป็นคนนครศรีธรรมราชก็ดูแลหน่อย เหตุเกิดที่นครศรีธรรมราชมันก็กระทบขอนแก่นผมนะทำได้อย่างไรอ่ะ เพราะสี่เหลี่ยมนี้อยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์ทั้งนั้นเลยครับ
ครับใช่ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ ของเรือนจำเนี่ย ขอบเขตแค่นั้นเองนะครับผู้ที่รับผิดชอบเองก็มีจำนวนจำกัด
ครับ
นะสามารถจะดูแลก็มีพูดง่ายๆจะมีคนอื่นแปลกปลอมเข้าไปไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยให้มีการส่งโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเรื่องที่เราเข้มงวดมากนะครับว่าต้องไม่มีเนี่ย มากขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหดูแล้ว มันต้องสอบกันอย่างเรียกว่าเป็นกระบวนการใหญ่เลยทีเดียวนะครับตรงนี้
เป็น มีธุรกิจเป็นหมุนเงินหมุนเวียนเป็น 2-3 ล้านร่ำรวยโอ้โหมันฟังแล้วน่าตกใจนะ
ครับฟังน่าตกใจ
น่าตกใจบางคนจะฟังเอ๊ะน่าจะเป็นนักโทษดีกว่ามั้งอย่างงี้
ไม่ใช่ผมมาฟังเสร็จแล้วปั๊บถ้าคนที่คิดไม่ดีเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้อยากเป็นนักโทษหรอก เขาบอกว่าอย่างนี้ไปสมัครเป็นผู้คุมดีกว่า แต่ผู้คุมที่ดีๆก็มีนะครับ
ครับ
ผู้คุมที่ดีๆก็มีซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้คนที่ดีเนี่ยนะครับยังเป็นหลักเป็นฐาน
ผมเนี่ยสนิทสนมกับ
ของราชทัณฑ์
ผู้คุมราชทัณฑ์ที่ขอนแก่น ส่วนหนึ่งที่ได้เป็นผู้แทนราษฎรต้องยกมือไหว้ครับเพราะราชทัณฑ์ช่วยเพราะผู้คุมเนี่ย เขาทำงานเสียสละมาก
ตกลง ครับ
ผมไม่ได้อยู่ในคุกนะแต่ไป
ครับ
เห็นใจเขาเขาต้องอยู่กับนักโทษเนี่ยฮะมันไม่ใช่ว่าชีวิตจะปลอดภัยนะไม่รู้มันจะขึ้นเมื่อไหร่ลงเมื่อไหร่นะครับอยู่ในนั้นนะ
คือจริงๆถ้าพูดถึงชีวิตของผู้คุมเนี่ย ก็น่าเห็นใจ เพราะเขาอยู่ในเรือนจำ อยู่ในเรือนจำซึ่งพูดง่ายๆว่าสถานที่ในเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่น่าพิสมัย
ครับ
นะครับแล้วเขาก็ต้อง คลุกคลีพบกันเนี่ย กับผู้ที่กระทำความผิดทั้งหลาย ถามว่าชีวิตอย่างนี้คนทั่วไปอยากจะไปใช้ชีวิตหรือไม่อยากจะมีอาชีพหรือไม่
ไม่ถ้าท่านมีโอกาสไปอยู่กระทรวงยุติธรรมผมอยากจัดห้องเยี่ยมนักโทษเนี่ยให้มัน เป็นสากลหน่อย ผมไปเยี่ยมพวกที่ติดคุกรุ่นนะรุ่นที่ชวนผมมาติดอ่ะผมไม่มานะโอ้โหไปมันคับแคบไปอ่ะอยากให้ปรับปรุงในการเยี่ยมให้เป็นสากลหน่อยฝากท่านหน่อย
ครับ ครับ คือไม่ต้องฝากผมครับมีรัฐมนตรียุติธรรมอยู่ฝากท่านรัฐมนตรีประชาไปได้
นะครับ ไม่รู้ก็ฝากท่านนี่แหละ <laughs> ครับพักสักหน่อยนะครับเราพูดถึงเรือนจำแล้วมันก็เสียวๆเหมือนกันเพราะผมก็มีหลายคดีเหลือเกิน <laughs> ครับพบกันใหม่ในช่วงที่2ครับ